แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้กระบะแซงซ้ายชนติดคารถบรรทุกดินที่กำลังเลี้ยวเข้าซอย เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยตำรวจโทหญิง ธนัญณาเสมอใจ รองสารวัตรสอบสวน ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรสภ.เมืองแพร่ ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุทางถนนที่ถนนช่อแฮ บ้านแต ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ หลังรับแจ้งจึงประสานตำรวจสายตรวจตำบลนาจักรตรวจที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุเป็นปากซอยข้างถนนหน้าบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดทับสี่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาจักร พบรถกระบะนิสสันสีบลอนด์หมายเลขทะเบียน ทผู้เฒ่าชช้าง หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ กรุงเทพมหานคร ชนอัดติดกับรถยนต์ดัมบรรทุกดินหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์หกหกศูนย์เจ็ด แพร่ ซึ่งกำลังเลี้ยวเข้าปากซอย เพื่อเข้าบ้านเพื่อเอาดินไปถมในบ้านทำให้รถทั้งสองคันจอดขวางถนน รถได้รับความเสียหายและไม่มีผู้บาดเจ็บค่ะ สอบถามนายสมศักดิ์มีลี อายุ หกสิบห้า ปี คนขับรถบรรทุกดินให้การว่าได้ขนดินมาถมที่ในบ้าน และเปิดไฟขอทางเพื่อเลี้ยวเข้าซอย ช่วงเวลาดังกล่าวรถที่ขับตามหลังได้ชะลอและมีรถสองคันได้แซงขวาออก แต่รถคู่กรณีได้แซงซ้ายมาทำให้ชนกับรถที่ตนเองกำลังเลี้ยวเข้าซอยเข้าบ้านพบว่ามีรถยนต์ได้รับความเสียหายคากันอยู่จึงโทรแจ้งตำรวจ ทางพนักงานสอบสวนได้ตรวจบันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐาน ให้คู่กรณีได้ตกลงชดใช้ค่าเสียหาย ซึ่งบริเวณที่เกิดเหตุเป็นเขตชุมชน มีทางแยกเข้าบ้านหลายจุด มีอุบัติเหตุจากการแซงซ้ายหลายครั้ง บางครั้งชนรถที่จอดข้างถนนหรือชาวบ้านที่ปั่นจักรยานและการขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องระวังรถที่แซงซ้ายออกเป็นถนนสายหลักควรใช้ความระมัดระวังในการขับรถผ่านในย่านชุมชนค่ะ
ฝ่ายต่างชอบกันเองต่อหน้าผู้กองนะ ผู้กองลงชื่อที่อยู่ไว้แค่นั้นเองขอเบอร์โทรทุกฝ่ายไว้ จะไปโต้แย้งทีหลังไม่ได้นะผู้กองท่านมาแล้วนะท่านมาตัดสินแล้ว
ถอยรถดูก่อน
เออถอยรถดูก่อนเลยถ้าไม่ ไม่เป็นอะไร แต่คือถ้าฝ่ายชอบคือ
ถอยรถพอก่อน
ถอยรถพอก่อน
ลงเนี่ย
ต้องถามตำรวจว่าย้ายรถได้ยังไปดูรถว่าเป็นอะไรบ้าง
เรา
ก็หลับ
ถอยถอย
หน้า
ฮักฮักเขาเลยลุง
เบรกขึ้นไปก่อน เบรกมันได้ไปปิดประตู ขึ้นไปเบรก
มีรถเขาแซงซ้ายขึ้นมามันมั้งครับ
ตลอดรถเลี่ยงเขาก็จะลกเข้ามาเลยอ่ะตะโกนนี่แน่
อืม
เขาตัดสินใจได้เขาก็ลกเข้ามานี่รถ
มันตึงแซงซ้ายดี
ตลอดอะตอนนี้นะ
เออ
ลกเข้านี่ตลอดอ่ะ นี่รถใหญ่นี่เขาก็ตัดนะ
เส้นกูน่ะเขามือแซงก็แซง
อืม คล้ายๆว่ามันมันอาจจะมีรถวิ่งจ้าแต่หน้าเขาเลยแซงซ้ายก็ขึ้นมา มันมันเกิดมันมั้งครับ
ข้างกับหันไปเลี้ยวอีเตน่ะเนาะ
อืม
มาแซงกันนี่คนนี้เลี้ยวก็ตัดสินใจเข้านี่เลย
เออ
นี่นะ มันพักไปสักทีไหนไปสักทีที่ไหนของมึงเองค่ะ ประเทศไทยนี่
รถไปจะถึงบ้านแล้วมั้งครับ
เอาไปป้าละโดนไอ้นี่บ้า แล้วก็ต้องเลี้ยว
อืม
แต่อะไรพอมายางมันบิ๊ก